เรากำลังอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าร้อนระอุจริง ๆ นะครับ คือมีการปราบปรามอาชญากรรมครั้งใหญ่เลย ทั้งยาเสพติด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งในบ้านเราแล้วก็ในภูมิภาค แต่ที่มันน่าสนใจคือเอ่อเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตำรวจไล่จับผู้ร้ายธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองระดับประเทศ การสาดโคลนที่รุนแรง และก็เรื่องราวสุดเข้มข้นระหว่างบุคคลสำคัญของไทยกับกัมพูชา วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยครับ ตั้งแต่รายงานจับกุมยาเสพติดล็อตมหึมา เบื้องหลังอาณาจักรสแกมเมอร์ข้ามชาติ ไปจนถึงสงครามน้ำลายที่เปิดฉากผ่านสื่อของผู้นำทั้งสองประเทศเลย
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ข้อมูลชุดนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนมากก็คือ เรากำลังเผชิญหน้ากับเครือข่ายที่มันซับซ้อนอย่างยิ่ง คือ อาชญากรรม เทคโนโลยี แล้วก็การเมืองระหว่างประเทศ มันถูกเอามาพันกันจนเป็นเนื้อเดียว แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือต่อสู้กันอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ มันยกระดับไปไกลกว่าคำว่าองค์กรอาชญากรรมแบบเดิมๆไปแล้ว
เอาละครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กัน ผมว่าเราเริ่มจากสงครามด่านแรกก่อนดีกว่า คือปัญหายาเสพติด จากที่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลแถลงผลงานนะ ตัวเลขที่ออกมานี่ โอ้โห น่าตกใจมากนะครับ แค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือนเองตคหกแปด ถึงมคหกเก้า มีการจับกุมไปเกือบ เก้าหมื่น คดี
เก้าหมื่น คดี
แล้วยึดยาบ้าได้กว่า สามร้อยสามสิบ ล้านเม็ด สามร้อยสามสิบ ล้านเม็ดนี่มันมันเยอะขนาดไหนแทบจะนึกภาพไม่ออกเลย
เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ สามร้อยสามสิบ ล้านเม็ดนี่ คือยาบ้าเกือบ ห้า เม็ดสำหรับประชากรไทยทุกคนเลยนะ มันบ่งชี้เลยว่า นี่ไม่ใช่การผลิตหลังบ้านหรือค้ายย่อยๆแล้ว แต่มันคือการผลิตระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จากแหล่งผลิตในสามเหลี่ยมทองคำที่ทะลักเข้ามาแบบต่อเนื่องเลย
อืม เรื่องใหญ่ขนาดนี้ตำรวจหน่วยงานเดียวคงเอาไม่อยู่แน่
ไม่ไหวแน่นอนค่ะ รัฐบาลเลยต้องดึงทุกฝ่ายเข้ามาช่วยกัน ทั้งทหารฝ่ายปกครอง แล้วที่น่าสนใจคือ มีการใช้เทคโนโลยีอย่างพวกรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ตามแนวชายแดนด้วย เพื่อสกัดกั้นให้ได้มากที่สุด
มากเลยนะ อย่างการจับกุมนายเฉียงหมิงพึ่งที่เป็นชาวไต้หวัน
อ๋อ คนที่เป็นหัวหน้าขบวนการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ระดับหัวหน้าเลย เขามีไอเดียถึงขั้นดัดแปลงเฮโรอีนให้กลายเป็นของเหลวเหมือนโลชั่นทาผิว
โห
แล้วก็ส่งออกทางพัสดุไปต่างประเทศ คือมันไปไกลขนาดนี้แล้ว แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่สะท้อนว่าปัญหามันหยั่งรากลึกแค่ไหน คือการจับกุมว่าที่สมาชิกสอบตที่มุกดาหาร
อืม
พร้อมยาบ้าเกือบ สามแสน เม็ด นี่มันแสดงว่าไม่ได้มีแค่โจรผู้ร้ายแล้วนะ แต่มีคนในระบบการเมืองท้องถิ่นเข้าไปพัวพันด้วย
ประเด็นหลังนี่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้การปราบปรามเป็นไปได้ยากที่สุด คือพอเครือข่ายอาชญากรรมมันแทรกซึมเข้าไปอยู่ในโครงสร้างอำนาจท้องถิ่น มันก็จะมีอิทธิพล มีเกราะป้องกัน ทำให้การสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่ๆเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นมาก นี่คือความท้าทายที่ทุกรัฐบาลเจอเหมือนกันหมดเลยค่ะ
นั่นคือสงครามบนภาคพื้นดินนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันมันก็มีสงครามอีกด้านที่ใหญ่ไม่แพ้กันเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ คือแก๊งสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ผมว่าเราทุกคนคงเคยเจอกับตัวข้อความ เอส เอ็ม เอส แปลกๆ นี่มาทุกวันเลย เรื่องนี้มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่เป็นเหมือนเชื้อไฟเลยนะ คือกรณีของคุณซิงซิง
อ๋อ ที่เป็นนายแบบชาวจีน
ใช่ครับ ที่ถูกหลอกมาทำงานที่เมืองเมียวดีในเมียนมา แล้วก็ถูกบังคับให้เป็นสแกมเมอร์
เคสของคุณซิงซิงนี่สะเทือนโซเชียลมีเดียของจีนมากเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่นายแบบคนหนึ่งหายตัวไป แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนหนุ่มสาวที่ถูกหลอกไปใช้แรงงานทาสในยุคดิจิตอล ภาพลักษณ์ของเมียนมากับพื้นที่ชายแดนในสายตาคนจีนตอนนั้นคือ พังยับเลยค่ะ จนรัฐบาลจีนต้องกดดันอย่างหนักมาอย่างรัฐบาลเมียนมาแล้วก็รัฐบาลไทยให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
แล้วผลที่ตามมาคืออะไรครับ พอฐานที่มั่นหลักอย่างที่ชเวโกโกในเมียนมาถูกกดดันหนักๆเข้า
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือสิ่งที่บทวิเคราะห์จากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ เรียกว่าเกมแมวไล่หนูค่ะ หรือ Cat and Mouse Game
เกมแมวไล่หนู
ใช่ค่ะ คือเครือข่ายพวกนี้ไม่ได้ล่มสลายนะคะ เขาปรับตัวเก่งมาก พอที่หนึ่งอยู่ไม่ได้ เขาก็แค่ย้ายฐานเหมือนน้ำที่ไหลไปหาที่ต่ำเสมอ เขามองหาพื้นที่ใหม่ที่อำนาจรัฐอ่อนแอ การบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็ง หรืออาจจะมีการรู้เห็นเป็นใจจากเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่คำถามสำคัญต่อมาว่า แล้วหนูจะวิ่งไปที่ไหนต่อล่ะ
พอฐานที่มั่นในเมียนมาถูกกดดันหนักเข้า คำถามใหญ่ก็คือ แล้วเครือข่ายพวกนี้จะย้ายไปไหนต่อ ซึ่งข้อมูลที่เรามีมันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ
ประเทศกัมพูชา
ใช่ครับ ประเทศกัมพูชา และตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวทั้งหมดมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้น รัฐบาลไทยในยุคนายกแพทองธารชินวัตรประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่าจะยกระดับมาตรการปราบปราม โดยอ้างอิงข้อมูลจากรายงานของสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ที่ระบุว่ากัมพูชาเป็นศูนย์รวมอาชญากรรมระดับโลก
อืม
และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีการประเมินว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี กัมพูชา อาจจะมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับการฟอกเงิน
ตัวเลข สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นี่มันเหลือเชื่อมากเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องจริง มันหมายความว่าเศรษฐกิจของประเทศเกือบครึ่งหนึ่งขับเคลื่อนด้วยเงินจากอาชญากรรม ซึ่งมันสะท้อนว่าอุตสาหกรรมนี้มันไม่ได้เป็นแค่แก๊งเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ แต่มันฝังรากลึกเข้าไปในโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไปแล้ว
การที่รัฐบาลไทยหยิบยกรายงานของ ยู เอ็น ขึ้นมาอ้าง ก็เหมือนกับการส่งสัญญาณที่แรงมากไปยังเวทีโลก ว่าปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของสองประเทศอีกต่อไป
แล้วมาตรการที่ไทยประกาศออกมาก็ตามมาติดๆเลย และต้องบอกว่าแข็งกร้าวมาก มีตั้งแต่คุมเข้มชายแดน เจ็ด จังหวัด จำกัดเวลาเข้าออก
ครับ
มีการพูดถึงการพิจารณาระงับการส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพลิง ไปจนถึงขั้นตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วก็ระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อไปยังหน่วยงานความมั่นคงของกัมพูชาด้วยซ้ำ ในทางทฤษฎีมันฟังดูเหมือนเป็นการเปิดศึกเต็มรูปแบบเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติการจะระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือการส่งออกน้ำมันเนี่ย มันมีผลกระทบข้างเคียงมหาศาล และอาจจะทำได้ยากกว่าที่ประกาศไว้มาก ดิฉันมองว่ามันเป็นการส่งสารทางทูตที่แข็งกร้าวที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อกดดันให้กัมพูชาต้องแสดงท่าทีอะไรบางอย่างออกมา
และดูเหมือนว่ามันจะได้ผลนะครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน ก็มีภาพข่าวการอพยพครั้งใหญ่ออกจากเมืองสีนุวิล
อ้อ ที่เป็นเหมือนเมืองหลวงของแก๊งสแกมเมอร์เลย
ใช่ครับ หลังจากที่ทางการจีนไปจับกุมตัวเฉินจื้อ หัวหน้าแก๊งรายใหญ่ได้ แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ การปราบปรามนี้มันเป็นของจริงแค่ไหน มันมีเรื่องเล่าจากคนในพื้นที่ที่น่าสนใจมากครับ คนขับรถตุ๊กๆคนหนึ่งเล่าให้สำนักข่าวฟังว่า เขาเห็นคนจีนหลายร้อยคนทยอยออกจากพื้นที่ไป ก่อนที่ตำรวจจะบุกเข้าตรวจค้นเป็นวันๆเลย
อาชญากรรมหรือเปล่า คือเป็นการจัดฉากการจับกุมเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่ารัฐบาลกำลังปราบปรามอย่างจริงจัง
เพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติโดยเฉพาะจากจีน
แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ตัวการใหญ่หนีรอดไปได้ แล้วก็ยังสามารถรักษาอุตสาหกรรมการหลอกลวงมูลค่ามหาศาลนี้ให้ดำรงอยู่ต่อไปได้
แต่การทำแบบนั้นมันไม่เสี่ยงต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลกัมพูชาเองหรอครับ การที่ถูกมองว่ารู้เห็นเป็นใจกับอาชญากรรมแบบนี้
มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างผลประโยชน์กับภาพลักษณ์ค่ะ ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ได้จากอุตสาหกรรมสีเทานี้ มันมหาศาลมาก ถ้าปราบปรามจริงจังให้สิ้นซากไปเลย อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวม แล้วอาจจะกระทบผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจบางกลุ่มด้วย การแสดงละครตบตาจึงอาจจะเป็นทางออกที่พวกเขาคิดว่าดีที่สุด คือได้ทำภาพลักษณ์ว่าลงมือทำแล้ว และยังรักษาแหล่งรายได้สำคัญเอาไว้ได้ด้วย
อามกลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่เปิดเผยต่อสาธารณะอย่างดุเดือดเลย ผมจำได้เลยตอนที่มีการปะทะคารมกันระหว่างนายกอนุทินกับสมเด็จฮุนเซ็น
อ๋อ เรื่องที่จะปิดชายแดน
ใช่ครับ พอสมเด็จฮุนเซ็นออกมาเรียกร้องให้ไทยรับผิดชอบผลกระทบ คุณอนุทินก็สวนกลับทันทีเลยว่า และอธิปไตยของไทย ใครจะรับผิดชอบ
การตอบโต้ครั้งนั้นเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งเองค่ะ เพราะความขัดแย้งที่ลึกกว่านั้น คือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสมเด็จฮุนเซน กับตระกูลชินวัตร ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันมาก่อน บทวิเคราะห์จากนักวิชาการอย่างรศยุทธพรอิสระชัยชี้ว่า สมเด็จฮุนเซนอาจจะกำลังใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่การเมืองไทยมีความเปราะบาง เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าสงครามคลิป เพื่อหวังผลทางการเมือง ซึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นล้มรัฐบาลในขณะนั้นเลยด้วยซ้ำ
คำว่าสงครามคลิปในบริบทนี้หมายถึงอะไรครับ คือการปล่อยคลิปเสียงสนทนาส่วนตัวเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือทางการเมืองใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นยุทธวิธีที่ใช้กันบ่อยในการเมืองไทย คือการนำบทสนทนาส่วนตัวที่อาจจะถูกบันทึกไว้อย่างไม่เป็นทางการ มาตัดต่อแล้วปล่อยสู่สาธารณะเพื่อสร้างความเสียหายให้อีกฝ่าย ซึ่งในกรณีนี้สมเด็จฮุนเซนกำลังใช้ข้อมูลที่เขาอ้างว่าได้มาจากการพูดคุยส่วนตัวกับคุณทักษิณมาเป็นอาวุธโจมตีรัฐบาลไทย
และคำพูดของสมเด็จฮุนเซนที่โพสต์ผ่าน Facebook นี่ก็ต้องบอกว่ารุนแรงมากนะครับ เขาอ้างว่าคุณทักษิณเคยบอกกับเขาว่า จะปลดคุณอนุทินออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทย เพื่อให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาคุมกระทรวงนี้แทน และยังพูดในทำนองว่าเขาไม่แปลกใจเลยกับการทรยศของคุณทักษิณ
อืม
แถมยังอ้างด้วยว่าคุณทักษิณเนี่ยคอยรายงานแล้วก็ขอคำปรึกษาเรื่องการเมืองไทยจากเขาเป็นประจำเลย
นี่คือการสาดโคลนทางการเมืองระดับภูมิภาคอย่างแท้จริงเลยค่ะ สมเด็จฮุนเซ็นกำลังพลิกเกมทั้งหมด เขาเปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายตั้งรับที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรม มาเป็นฝ่ายรุก โดยอ้างว่าไทยต่างหากที่เป็นฐานที่มั่นของอาชญากรรมและการฟอกเงิน แล้วยังยกคำพูดที่อ้างว่าเป็นของคุณทักษิณเองมาเป็นหลักฐานสนับสนุนด้วย มันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางการทูตแล้วค่ะ แต่มันคือการต่อสู้ทางการเมืองที่ใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาเป็นอาวุธทำลายล้างกันอย่างซึ่งซึ่งหน้าเลย
เรื่องราวมันยังถูกโยงไปปนกับการเมืองในประเทศด้วยนะครับ ตอนนั้นมีเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ออกมากล่าวหาว่ามีนักการเมืองอักษรย่อทอพัวพันกับขบวนการยาเสพติด
อ๋อ ที่เป็นประเด็นอยู่พักใหญ่ๆ
ใช่ครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ความขัดแย้งนี้กำลังคุกรุ่นพอดี จนคุณอนุทินต้องออกมาให้สัมภาษณ์ปฏิเสธเลยว่าทอไม่ใช่ทิน แล้วก็ยืนยันนโยบายของรัฐบาลว่าปิดเชื่อถือพฤติกรรม คือไม่ว่าจะเป็นใครถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี
ประเด็นอักษรย่อทอนี่ยิ่งเพิ่มความซับซ้อนให้สถานการณ์เข้าไปอีก เพราะมันทำให้เห็นว่าเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติกับการเมืองภายในประเทศ มันถูกผูกโยงเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก ข้อกล่าวหาต่างๆ ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือโจมตีกันไปมา จนบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรคือเรื่องจริง อะไรคือเกมการเมือง
ถ้าอย่างนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมา มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ เราได้เห็นภาพของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติขนาดมหึมา ที่ปรับตัวเก่งเหมือนกิ้งก่า เปลี่ยนสีเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เราเห็นรัฐบาลที่ประกาศสงครามอย่างจริงจัง แต่ก็อาจจะมีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็น และที่สำคัญที่สุดคือ เราเห็นผู้นำทางการเมืองที่เปิดฉากสู้รบกันด้วยข้อมูลส่วนตัวอย่างดุเดือด
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การไล่จับผู้ร้ายข้ามแดนค่ะ แต่มันคือภาพสะท้อนของการต่อสู้รูปแบบใหม่ ที่เส้นแบ่งระหว่างองค์กรอาชญากรรม อำนาจรัฐ และผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้นำมันเลือนลางจนแทบจะแยกออกจากกันไม่ได้แล้ว มันทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ตกลงแล้วใครกันแน่ที่กำลังต่อสู้กับใคร และเพื่อผลประโยชน์ของใครกันแน่
แล้วนั่นก็ทำให้เราย้อนกลับมาคิดถึงเครื่องมือที่เรามีในการต่อสู้กับปัญหานี้ ท่ามกลางความขัดแย้งทั้งหมด ความร่วมมือระหว่างประเทศมันจะมีประสิทธิภาพได้ยังไง มีคำถามง่ายๆ ที่คนตั้งขึ้นในโลกออนไลน์ อย่างในเว็บบอร์ดพันทิป ที่ถามว่าไทยกับกัมพูชามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันหรือไม่ ซึ่งข้อมูลก็ยังสับสนครับ บางแหล่งบอกว่ามี แต่การกระทำของทางการในหลายกรณีกลับดูเหมือนไม่มี
ความไม่ชัดเจนในเรื่องพื้นฐานที่สุดนี่แหละค่ะที่เป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุด ถ้าแม้แต่เครื่องมือทางกฎหมายเบื้องต้น ยังไม่ถูกนำมาใช้ หรือมีความคลุมเครือในการบังคับใช้ มันก็ยากที่เราจะหวังพึ่งความร่วมมือในระดับที่สูงขึ้นไปได้
และนี่คือประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายครับ หากแม้แต่เครื่องมือพื้นฐานที่สุดในการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศ ยังคลุมเครือ หรือไม่ถูกนำมาใช้ เพราะถูกบดบังด้วยเกมการเมืองและความขัดแย้งส่วนตัว แล้วเราจะมีความหวังอะไรในการต่อสู้กับอาณาจักรอาชญากรรม มูลค่าหลายพันล้าน ที่มันเกี่ยวพันกับการเมืองอย่างลึกซึ้ง และซับซ้อนเช่นนี้ได้หรือครับ